คนรับใช้คอยเฝ้าระหว่างการสอบของเจ้านี้ช่างไม่ใส่ใจการสอบของพวกเจ้าซะจริงนะ นั่นน่ะสิ ไอราชานั่นพึ่งพาไม่ได้เลยสักอย่าง หลังผ่านด่านนี้แล้ว ด่านต่อไป ข้ากับเจ้าชายโจชัวยังจะมีชีวิตรอดไปจากดินแดนแห่งจินตนาการของเขาได้ไหมเนี่ย นึกแล้วก็เริ่มกลัวขึ้นมาเลยเลยสิ ทุกกลุ่มมีทั้งหมดแปดคน ทุกคนต่างมีบัตรขนาดเล็กแบบนี้อยู่หนึ่งใบ เพื่อแสดงตัวตนว่าอยู่ในกลุ่มนั้นๆจริงๆ ถ้าทำบัตรนี้หายก็มีค่าเท่ากับสูญเสียสิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขัน อ๋อ เช่นนั้นเพียงแต่ว่าพวกข้าเอาบัตรนี้ติดตัวไปด้วย ตลอดจนสามารถไปถึงที่หมายจนสำเร็จได้ ก็ถือว่าผ่านด่านแล้วหรือคะ ปกติจะเป็นแบบนี้ แต่เพราะว่าคะแนนคิดตามกลุ่ม พวกข้าจำเป็นที่จะต้องหาสมาชิกกลุ่มของพวกข้าให้เจอซะก่อน แล้วไปด้วยกันจนถึงจุดหมายปลายทางถึงจะได้ ถ้าเป็นเช่นนี้ การแข่งขันรอบนี้ก็ไม่ยากมากสักเท่าไหร่นี่นะ งั้นพวกข้ารีบไปหาสมาชิกกลุ่มกันเถอะค่ะ เอ๊ะ ปวดกระบาลเลย เด็กผู้หญิงคนนี้ทำยังไงถึงมาสอบโดยที่ไม่รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับกฎของการสอบซะเลยนะ ไม่ ด่านนี้ยากมาก อันดับแรก พวกข้าไม่รู้จักสมาชิกคนอื่นๆ สมาชิกคนอื่นๆก็ไม่รู้จักพวกเราเช่นกัน แล้วถ้าหากว่าช่วงเวลานี้มีคนปลอมแปลงเป็นสมาชิกกลุ่มของพวกเรา พวกเราก็จะยากที่จะพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา พวกเราต่างเป็นสมาชิกกลุ่มสิบห้า ถ้าหากว่าพวกปลอมแปลงสำเร็จ ทำให้พวกเราหลงกลแล้วก็ เขามีความเป็นไปได้ที่สูงมากที่จะทำให้พวกเราตกอยู่ในแผนของพวกเขา ทำให้พวกเราต้องเสียเวลามากกว่าเดิม ที่จะต้องไปหาสมาชิกคนอื่นๆ ยิ่งไปกว่านั้น อาจจะใช้ช่วงโอกาสนี้เพื่อทำการแย่งชิงบัตรไปจากพวกเราก็ได้ บัตรของพวกข้า ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้าโดนหลอกซะแล้ว อ้อ ลืมบอกเรื่องหนึ่งไป ในระหว่างที่เดินทางไปจุดหมายปลายทางนั้น พวกเราสามารถแย่งชิงบัตรของคนอื่นได้ ทุกครั้งที่แย่งได้ บัตรหนึ่งใบจะได้รับแต้มยี่สิบแต้ม กลุ่มแรกที่ไปถึงจุดหมายปลายทางจะได้รับแต้มหนึ่งร้อยห้าสิบแต้ม กลุ่มที่สองจะได้รับแต้มหนึ่งร้อยสี่สิบแต้ม ลดหย่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกลุ่มสุดท้ายที่ไปถึงก็จะได้รับแต้มเพียงสิบแต้มเท่านั้น หลังจากนั้นทุกกลุ่มที่ไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นจะได้รับแต้มเพิ่มมาอีกยี่สิบแต้มตามจำนวนคนที่ไปถึง สุดท้ายแล้วเจ็ดกลุ่มที่ได้รับแต้มสูงสุดก็จะเข้าสู่ช่วงถัดไป ด่านสอบประเมินในดินแดนแห่งจินตนาการ อ๋อ ถ้าเป็นแบบนั้น แท้จริงแล้วด่านนี้มีลูกเล่นเยอะจังแฮะ ไอ้ราชานั้นแทบจะไม่พูดอะไรกับข้าบ้างเลย โกรธ งั้นคนอื่นที่อยู่ในกลุ่มของพวกเรา เจ้าจะได้รู้จักบ้างไหม ว่าแต่ว่าข้าจำได้แค่เด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าเซี่ยหลิงอยู่คนหนึ่ง อืม นอกจากเจ้า คนอื่นข้าก็ไม่รู้จักเลย ถ้าอย่างนั้น พวกเราก็ต้องหาให้เจอคู่หูอีกห้าคนใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะ ด่านสอบในสนามสอบเวทไพรวันนั้น เจ้าดูเองก็แล้วกัน มีโอกาสก็ฆ่าโซอีเจนและโซอีโจชัวซะ ถ้ามีโอกาส ด่านในดินแดนแห่งจินตนาการนั่น คนรับใช้ของเจ้าจะหาโอกาสให้กับเจ้าเอง ยังไม่รู้เลยว่าสวัสดชอนได้เตรียมท่าไม้ตายอะไรไว้ ถึงเวลานั้นเขาจะโดนฆ่าตายจริงหรือเปล่านะ ในป่าไม้ฝั่งนั้นมีเสียงเรียกร้องของเด็กผู้หญิง เขาเหมือนตกอยู่ในอันตราย ช้าก่อน ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นศัตรูหรือเป็นมิตร พวกเราคอยสังเกตการไปก่อนแล้วกัน แล้วค่อยลงมือจัดการอย่างระมัดระวัง เสี่ยหลิง รีบเอาบัตรในมือเจ้านั้นมอบมาให้กับพี่ชายเถอะนะ เอ๊ะ